ขวาสันติภาพเอาครับ แล้วเปิดเข้ากลางไปโคกลูกนี้เดียวก็ 2-0 ไปเลยครับโอ้โหครับ ลงมาใช้เวลา 5 นาทีครึ่งเวลาหลังเดียวก็มองให้กับบีจีปทุมบุกนำห่าง 2-0 ครับ
ดูอีกครั้งครับจังหวะขึ้นเกมรุกมาครับสุมัญญาจ่ายออกมาด้านขวานะครับสันติภาพโยนไปแล้วก็จังหวะนี้ดูมงสะบัดครับจังหวะโมงนี่มันไปฉลับทางฝั่งของสุพนันท์แล้วครับแล้วมันเปลี่ยนทางบอลเข้าประตูไปนะครับ
ปทุมก็ ไม่ได้มีความจำเป็นต้องเร่งนะครับสกอร์มันนำห่างครับแล้วมาครับมิซึรุมารุโอกะ มองทางขวามาแล้วครับเติมขึ้นมาสันติภาพจันทร์หง่อมแต่งเข้าซ้ายสันติภาพแล้วปั่นลูกนี้อย่างสวยเลยครับโอ้โหเป็นประตูนำห่าง 4-0 และมีลุ้นประตูยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์แน่ๆครับ
โอ้โหสวยสุดๆเลยครับดูอีกทีครับจังหวะขึ้นมาครับจ่ายมาครับมารุโอกะครับแล้วก็ล็อกเข้าซ้ายครับแล้วก็ปั่นโค้งๆจังหวะนี้ครับโอ้โหบอลนี้เสียบตาข่ายสุดสวยเลยครับลูกยิงของสันติภาพจันทร์หง่อม
ปฏิวัติคำไหมโดนแต่ละลูกครับลูกนี้บินยังไงก็ไม่ทันครับ คือบอลเนี่ยมันโค้งแล้วดูครับไปที่เสาไกลครับแล้วมุดเสียบตะข่ายไปเลยครับ
ครับผมสันติภาพจันทร์หง่อม เยาวชนU23 ปีครับผมก็ เริ่มเรียนอินเตอร์ไทยแลนด์ตั้งแต่อายุ 9 ขวบครับ อาจารย์สมบัติเขาก็ เน้นสิ่งที่บกพร่องในตัวผมครับอย่างเช่นเมื่อก่อนผมเตะเท้าซ้ายไม่เป็นครับ